สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับช่อง On Sunday อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูอุปกรณ์ การออกไปขาย อ้อยคั้นน้ำของผมนะครับ อ่านะครับ มาดูกันเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบ สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ ปกติผมก็จะออกขายเวลานี้แหละครับ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะครับ ก็จะออกเดินทางแล้ว เพราะอากาศก็จะเริ่มร้อนนะครับ เพราะเราจะเริ่มขาย จากประมาณเที่ยงจนไปถึง สามโมงเย็นถึงสี่โมงเย็นครับ ประมาณนี้ก็จะเดินทางกลับมาที่บ้านนะครับ นี่นะครับ มาดูกันว่ามีอะไรอยู่บน รถขายน้ำอ้อยของผมบ้าง นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ้อยนะครับ มีอ้อย มีถังน้ำแข็งนะครับ ติดอยู่ด้านท้าย นี่ก็เป็น มอไซค์นะครับ ซาเล้ง นี่นะครับ นี่จะเป็นเครื่องคั้นน้ำอ้อยนะครับ นี่เราจะคุมไว้ก่อนแล้วครับ ยังไม่ได้คั้นตอนนี้ ที่คั้นไว้แล้วก็มีนะครับ ใส่ขวดไว้แล้ว อยู่ในกระติก นี่นะครับ ดูกันรอบๆคั้นนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ข้างหน้านี่ก็เป็นกระจังนะครับ แล้วก็จะมีป้ายป้ายประโยชน์ของน้ำอ้อยนะครับ มีติดอยู่ด้านหน้านี่นะครับ ก็จะเห็นเป็นป้ายประโยชน์ของน้ำอ้อย นี่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ จะผ้าคลุมไว้ก่อน นี่ก็จะเป็นลำโพงนะครับ เวลาวิ่งไปก็จะเปิดขยายไปด้วย นี่นะครับ วนดูรอบๆนะครับ นี่นะครับ เราเป็นเกษตรยุคใหม่นะครับ ปลูกเองเราต้องออกไปขายเองนะครับ เราไม่อาศัยพ่อค้าคนกลาง ส่วนนี้นะครับก็เป็นน้ำอ้อยขวดนะครับ ที่เราบรรจุขวดเรียบร้อย ใส่ไว้ในกระติกนะครับ มีน้ำอ้อยกระเจี๊ยบด้วยนะครับ วันนี้ เหลือคนที่ไม่ชอบหวาน เพราะน้ำอ้อยกระเจี๊ยบจะออกเปรี้ยวหวาน รสชาติเปรี้ยวหวาน นี่นะครับ ส่วนด้านหลังนี่เป็นป่าอ้อยนะครับ สวนอ้อยของ ของเราเองนะครับ ที่เราออกไปขายทุกวันนะครับ ก็เหลืออยู่ไม่เยอะครับ เพราะว่าขายแทบทุกวันนะวันไหนฝนไม่ตกเราก็จะออกขายนะครับ นี่นะครับ ป่าอ้อยก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเวลาเราวิ่งไปขายนี่ เราจะถ่ายบรรยากาศให้ดู การขาย ระหว่างคนขายกับคนซื้อ บางครั้งก็ขายตามข้างถนนก็มีครับ เจอกัน โบกรถกันก็มี นี่เป็นสวนยางนะครับ นี่ครับ อ่าครับออกเดินทางแล้วครับ เดี๋ยวคอยชมบรรยากาศกัน สวัสดีครับ